คลิปสอนปักลาย New Chapter Begins ต้อนรับปีใหม่นะคะ เป็นลายแถมฟรีจาก Wander Warehouse นะคะ ใครสนใจโปรโมชั่นติดตามท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนเลยค่ะ อันนี้แพทเทิร์นแถมฟรีของ Wander นะคะ เราลอกลายโดยเอากระดาษลอกลายละลายน้ำวางทับบนลายได้เลยนะคะ กะให้อยู่ประมาณกลางๆกระดาษนะคะ แล้วใช้ดินสอนะคะ วาดทับลงบนกระดาษลอกลายละลายน้ำค่ะ พอเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเอาผ้าเช็ดหน้ามาได้เลยนะคะ เอากระดาษลอกลายละลายน้ำวางบนตำแหน่งที่เราต้องการปักนะคะ แล้วก็ใส่สะดึงโดยการเอาสะดึงวงในวางใต้ผ้านะคะ แล้วสะดึงวงนอกครอบทั้งกระดาษลอกลายละลายน้ำและผ้านะคะ ให้ยึดติดกันและไขสะดึงให้แน่นค่ะ เริ่มปักส่วนแรกนะคะ ส่วนปกหนังสือเราจะใช้เป็นเทคนิค stem stitch หรือการปักเกลียวนะคะ ใช้เข็มเล่มใหญ่กับไหมทั้งเส้นค่ะ เราจะเริ่มปักจากปลายนี้ของปกก่อนนะคะ วิธีการก็คือเราจะแทงเข็มล้ำมาข้างหน้าหนึ่งช่อง stitch นะคะ คือล้ำมันนิดนึงอย่างนี้นะคะ ดึงเข็มขึ้นมาจากนั้นปักย้อนไปที่จุดเริ่มต้นของเส้นค่ะ ได้เป็นเส้น stitch แรกแบบนี้ค่ะ stitch ที่สองปักล้ำไปข้างหน้าหนึ่งช่อง stitch เหมือนกันนะคะ แต่ปักย้อนมาที่จุดกึ่งกลางของเส้นที่แล้วค่ะ ใครตามไม่ทันเรามีคลิปสอน stem stitch แบบปักมือเน้นๆด้วยนะคะ ลองไปคลิกดูได้ค่ะ เราก็คือปักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ปักล้ำไปข้างหน้าหนึ่งช่อง stitch นะคะ แล้วย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเส้นนะคะ จะเกิดเป็นเส้นเกลียวแบบนี้ค่ะ หน้ากระดาษด้านในเราใช้เทคนิค stem stitch เหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนเป็นเข็มเล็กคะขนาดกับไหมเส้นย่อยสองเส้นย่อยค่ะ เพื่อจะได้เส้นเล็กๆค่ะ ตัวอักษรใช้เทคนิค back stitch กับไหมเส้นย่อยสองเส้นย่อยนะคะ วิธีปักเหมือนกันเลยนะคะ ปักล้ำไปข้างหน้าหนึ่งช่อง stitch นะคะ แล้วย้อนมาที่จุดเริ่มต้นของเส้นนะคะ ได้เป็นเส้น stitch ที่หนึ่ง จากนั้นปักเส้น stitch ถัดไปก็คือปักล้ำไปข้างหน้าหนึ่งช่องเหมือนกัน แล้วย้อนมาที่จุดปลายของเส้น stitch ที่แล้วนะคะทำเส้นสั้นๆแบบนี้ต่อเนื่องกันเป็นเส้นเส้นยาวครบทั้งตัวอักษรค่ะ ตัวอักษรด้านบนก็เทคนิค back stitch เหมือนกันนะคะ ต่อมาดอกไม้และใบไม้นะคะ เราใช้เทคนิค split chain stitch นะคะ กับเข็มเล่มใหญ่และไหมทั้งเส้นค่ะ แทงเข็มขึ้นมาที่ขั้วของกลีบดอกไม้นะคะ นิ้วโป้งมือซ้ายกดไหมเอาไว้ แล้วก็แทงเข็มลงตำแหน่งใกล้เดิม พอดึงไหมลงนะคะ มันจะเกิดเป็นห่วงเล็กๆแบบนี้ จากนั้นนะคะ แทงเข็มทะลุผ่านห่วงที่เราทำเอาไว้นะคะ ที่ส่วนปลายของกลีบ ดึงไหมให้ตึงแล้วปักอ้อมไปข้างนอกห่วงของเรานะคะ จะเป็นการล็อกตัวกลีบจะได้เป็นกลีบแรกแบบนี้ค่ะ อีกสองกลีบก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลยทำชิดติดกันค่ะ เกสรดอกไม้ใช้เทคนิค satin stitch หรือการปักทึบนะคะ ใช้ไหมสองเส้นย่อยนะคะ ปักเป็นเส้นทะแยงที่เรียงชิดติดกันนะคะ จนเต็มทั้งรูปทรงค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทำเป็นเท่านี้ส่วนอื่นก็ไม่ยากแล้วนะคะ ใช้เทคนิคซ้ำๆอยู่เท่านี้เลยค่ะ เสร็จออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ปักเสร็จแล้วก็ถอดสะดึงนะคะ ใช้กรรไกรตัดกระดาษลอกลายละลายน้ำส่วนที่เกินๆออกให้เหลือที่แค่ติดผลงานนิดนึงนะคะ จากนั้นเอาทั้งผลงานนะคะ แช่ลงไปในน้ำหรือว่าเปิดให้น้ำไหลผ่านก็ได้นะคะ เอานิ้วขยี้เบาๆนะคะจนกระดาษลอกลายละลายน้ำหายออกไปหมดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเอาไปตากแห้งแล้วก็รีดให้เรียบนะคะ ออกมาเป็นผลงานผ้าเช็ดหน้าปักเองแบบนี้เลยนะคะ พร้อมเป็นของขวัญปีใหม่หรือของขวัญให้ตัวเองก็ได้นะคะ ใครอยากได้ลายแถมฟรีอันนี้นะคะ เราแถมพร้อมชุดปัก เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล นะคะ ถึงปลายธันวานี้สนใจทักมาได้นะ